วันนี้เราจะมาทานหมี่คลุกกันนะคะ คือเราทำไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานนะ นี่นะคะ แล้วก็เอาหมี่ลงไป ที่หมี่คลุกที่เราคลุกไว้แล้วนะคะ อันนี้เราทำใส่ตู้เย็นไว้เนาะ อันนี้นะคะ มื้อเช้าของเรา โอเคนะคะ พอเราได้หมี่เสร็จแล้วนะคะ เราเอาหมี่ใส่จานไว้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องลงไป มีลูกชิ้นนะคะ ใส่ลูกชิ้นไปเลยค่ะ ใครชอบทานเยอะๆก็ใส่ไปเลยหลายๆลูกนะคะ นะคะ เดี๋ยวคลุกไปเนาะ ก็ใส่ลูกชิ้นไปเลยค่ะ หลายๆลูก อันนี้เป็นใช้ลูกชิ้นหมูแท้ๆเลยนะคะ เรียบร้อย สำหรับคนที่ ผักใส่ถั่วงอกน่าทานมากๆ อันนี้เรามีลูกชิ้นปลาด้วยนะ รู้สึกเครื่องเคียงเราจะเยอะมากนะคะ อันนี้สำหรับที่เราทำไว้ทานเองนะคะ นี่นะ มีหมูยอด้วยจ้า ใส่หมูยอไปด้วย เครื่องเคียงเราเยอะมาก ขอลูกชิ้นอีกลูกหนึ่งนะคะ โอ้ my god ทำไมฉันจัดจานได้สวยหรูหรูหราหมาเห่าขนาดนี้ <laughs> ไม่ใช่เลยนะคะ มั่วๆไปค่ะ อันนี้ได้เมนูนี้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปใส่เวฟแป๊บนึงนะคะ ให้มันอุ่นๆ มันจะได้ทานอร่อยนะคะ แล้วก็เอาใส่เวฟนะคะ สักประมาณ เดี๋ยวนะคะ เราต้องมีฝาครอบด้วย ใส่ไปเลยค่ะ สัก 40 เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะ แล้วมาดูกันเลย ตายแล้ว โอ้ ซุ่มซ่ามค่ะ นี่นะคะ หน้าตาหมี่คลุกของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทานกันเลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ หอมกระเทียมเจียว อันนี้ทำไว้ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2 วันแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีเวลากิน เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะคะ ว่ามันยังคงรสชาติเหมือนเดิมอยู่ไหม รสชาติยังเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือลูกชิ้น กินกับลูกชิ้นแบบเข้ากันดีมากๆเลย มันจะมี สำหรับคนไม่มีเวลานะคะ ทำเก็บไว้วันหยุดอย่างเงี้ย ทำใส่บล็อกกับตู้เย็นไว้นะคะ อร่อยมากๆ เดี๋ยววันหลังก็จะมาสอนวิธีทำน้ำที่ใช้คลุกหมี่นะ รสชาติแบบอย่างนี้เลย อันนี้แช่ไว้ 2 วันนะ รสชาติอย่างอร่อยเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาสอนให้ทำนะคะ บ๊ายบาย